โอ้ยใครเอาช้อนกาแฟไปเนี่ยครีมไม่ละลายเลย จะกินกาแฟก็ลำบากเหลือเกินอย่าให้เจอนะใครเอาไปจะเตะให้มือหักเลยทีเดียว ร้อนก็ร้อน คุณมด ทำอะไรอ่ะ
เปล่า
เฮ้ย ช้อนกาแฟนี่ ทำอะไรเนี่ยนี่อย่าบอกนะกรีดอายไลเนอร์ด้วยช้อนกาแฟ นี่รู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่นเลยนะเนี่ย
คุณน่ะ
ใครสอนเนี่ย
นี่มันงานยากนะคุณเมื่อกี้ที่ฉันน่ะจามสองทีนะเลยไปถึงใบหูอ่ะ
ใครสอน นั่นไงนั่นไงนั่นไงแต่อย่างนี้คุณผมเนี่ยสอนใครไม่เป็นหรอกแต่ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ย
อืม
รสชาติแปลกๆแต่ถ้าคุณเนี่ยนะอยากจะเขียนเป็นเนี่ยผมเนี่ยมีกูรูมาสอนให้
อืม จริงเหรอ
อ้าวจริงดิ
อ๋อดีตื่นเต้นน่ะของฟรีเนี่ยคู่กับดิฉันเสมอค่ะ
อ่ะแต่ก่อนอื่นนะถ้าคุณอยากจะเขียนเป็นนะคุณผู้ชมก็เหมือนกันนะครับผมอยากให้ไปดูก่อนว่าสาวๆยุคนี้เขาคิดยังไงกันกับการพกอายไลเนอร์ไม่ต้องเอาช้อนมานั่งวัดกรีดตาแบบคุณด้วย
เหรอ
ถ้าอยากรู้เนี่ยไปชมความรู้สึกสาวๆกันเลยครับ
ค่ะ
Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe.
ผู้หญิงไทยที่ว่าในบางครั้งเนี่ยเป็นคนที่ตาสองชั้น แต่ไม่ใช่ตาสองชั้นที่ใหญ่ ใช่ไหมคะก็อายไลเนอร์ก็จะช่วยได้ค่ะ จะต้องกรีดบางเนื่องจากว่าเป็นคนชั้นตาที่ไม่ใหญ่ ไม่เหมือนฝรั่ง นะคะนั่นคือข้อจำกัดอันเดียวอะค่ะ
ชอบแบบทำให้ดูโตขึ้นอาจจะแบบหนาช่วงปลายแต่ว่าบางช่วงต้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นคนตาค้ำแล้วก็อาจจะแบบดูเบลอๆบ้างอะไรอย่างงี้ก็เลยต้องมีวิธีก็เขียนให้ดูโตขึ้นหรือว่าอาจจะเปรี้ยวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนมากตาสองข้างจะไม่เท่ากันนะคะ
กรีดค่ะ เพราะว่ากรีดแล้วมันทำให้ตาเราดูคมขึ้นแล้วดูโตขึ้นนะคะ
มันทำให้ตาดูคมขึ้นนะคะแล้วก็ชัดขึ้นด้วย มันทำให้ตาดูโตขึ้น ชอบกรีดแบบมีหางค่ะ เลอะค่ะเลอะเลอะเต็มตาไปหมดเลย
บางทีกรีดแล้วกรีดยากค่ะ มันเลอะบ้างหรือว่าแบบเข้มไปหนาไปอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็ต้องเช็ดแล้วก็ทาใหม่หลายๆรอบ
Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my
คุณผู้ชมครับและนั่นครับก็เป็นสิ่งที่เรานำมาฝากกันนะครับว่าคนส่วนใหญ่เขารู้จักการกรีดอายไลเนอร์หรือเปล่านะครับว่ากรีดเป็นไหมรู้จักอายไลเนอร์ไหม
ค่ะ อื ม ค่ะ
แต่วันนี้ครับต้องรู้จักแน่นอนกับวิธีการกรีดอายไลเนอร์นะวันนี้ผมมีกูรูมาด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาข้างๆผมเลยครับวันนี้ไม่ต้องงงไม่ใช่วันอังคารนะอาจารย์ใส่สีเหลือง <laughs> กับวิทยากร
สีเหลืองมันวันจันทร์ปะคุณ
วันอังคารสีชมพูใช่ไหม
คุณเบลอแล้วนะ
นั่นน่ะสินะฮะกับวิทยากรคนพิเศษครับสุดแสนจะน่ารักของเรานะฮะกลับมาเจอกับท่านอีกครั้งหนึ่งครับอาจารย์พิมพ์ณิชา
เออ ค่ะ
นวลมณีครับ makeup artist ครับแล้วก็เป็นวิทยากรของบริษัท Giffarine Skyline Beauty จำกัดครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์โอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณมด
อาจารย์ครับวันนี้พูดถึงเรื่องของอายไลเนอร์
ค่ะ
ค่ะ
ต้องมาคุยแล้วแหละว่าจริงๆแล้วทำไมคุณผู้หญิงต้องกรีดอายไลเนอร์ด้วย
ต้องกรีดอายไล
ทำไมต้องกรีดใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ค่ะ
เพราะจ่ริงๆแล้วจะเน้นความแบบว่าดูให้ตาเรามีความโดดเด่น
อ
นะคะ
ื
อันดับแรกโดดเด่นก่อนถูกไหมคะ
ม
ครับ
ค่ะ
จากนั้นสามารถแก้ไขรูปตาได้
ครับ
นะคะ
แก้ไขที่เราไม่ชอบอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
ก็คือลักษณะเช่นแบบโครงตา เหมือนอย่างเช่นคนตาบวม
อืม
ครับ
หรือว่าเส้นตาบนยาวที่เรียกว่าตาตกคุณน้องรู้จักใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ตามันจะโค้งเราสามารถกรีดเน้น
ครับ
นะคะเป็นการอำพรางนะคะกรีดให้มันดูรู้สึกตาเราโตขึ้น
อืม
อืม
นะคะแล้วก็เส้นค่ะ
อืมก็คือว่า เพื่อความสวยงามและแก้ไขให้สวยงามขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
อืมแบบนี้นี่เองแล้ว
ใช่ค่ะ
อย่างที่อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์พูดมาแล้วเบื้องต้นคือตาและแต่รูปโครงตามันสามารถแบ่งได้เป็นกี่แบบคะอาจารย์ตาของสาวๆเนี่ย
ครับ อืม
โอ้โหตาเหรอคะถ้าพูดไปเนี่ย
ถ้าแบ่งเป็นใหญ่ๆพออะ
นะคะเอาใหญ่ๆนะคะตากลม
ตากลม
ตาโตโปน นึกออกไหมคะ
ตากลมตาโตโปน
เคยเห็นตาโปนไหมคะ
เคยฮะคนที่เป็นไทรอยด์
คือที่ ตาบวมใช่ตาบวมตาตีตาเล็ก
อื ม อืม
ตาบวมตาตีตาเล็ก
ไอ้ตาเล็กตาตีนี่อาจจะรวมกันได้บางคนเล็กแต่มีชั้น
อ๋อ
นะคะแต่บางคน
ตากลมตาโปนตาบวมตาตีตาเล็กตาปลา
ค่ะ ตาปลานั้นอยู่ข้างล่างนะคะ
ไม่ต้องไปกรีดมัน
ไม่เกี่ยว
ค่ะไม่
ให้เอามีดกรีดออก
กรีดเอามีดกรีดออกค่ะ
อ๋อ ฮะก็
คุณนี่
เป็นลักษณะของดวงตามีหลายแบบ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วแต่ละแบบมันมีวิธีการกรีดยังไงคะอาจารย์
ต่างไหมครับ
ก็คือลักษณะนะคะต่างไหม ในความคิดนะคะต่างค่ะอย่างเช่นถ้าตาโครงตามีชั้นตาหรือตาลึกเนี่ยเราสามารถกรีดเล่นตามแฟชั่นได้
อืม
อืม
เช่นนะคะเราลากจากหัวไปหางเบาๆนะคะแล้วให้เส้นหางใหญ่แล้วก็อาจจะสามารถคุณมดเคยได้ยินคำว่าแต่งตาเฉี่ยวไหมคะให้หาง
ครับ
อืม
มันยาวเกินออกไป
อาจารย์
ทำให้ตาดูเฉี่ยวขึ้นมา
ก่อนที่จะลง detail เนี่ยอันนี้ผมแอบถามเผื่อสาวๆบางคนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะก่อนลง detail ว่าวิธีการกรีดเนี่ยนะครับผมอยากทราบว่าคุณผู้หญิงบางคนเนี่ยตาแบบไหนเหมาะกับการกรีดตาแบบไหนไม่เหมาะกับการกรีดถูกต้องเพราะบางคนเนี่ยผมเห็นบางคนเขาเห็นเป็นแฟชั่นกรีดตากรีดกันหมดสวยไม่สวยไม่รู้แต่กรีด
ไม่ต้องกรีด
อืม
ผมเห็นแบบนี้เยอะมากเลย
เอาคุณมันตอบยากนะถ้าเกิดอันนี้แทนใจสาวๆกันนะก่อน
อ่ะ
ฮะ
ที่จะให้อาจารย์ตอบ
นะคะ
ฮะฮะ
ว่าตามทฤษฎีเป็นยังไง
หลายหลายคนจะคิดอย่างนี้นะคะ
อ่ะ
กรีดตาเพื่ออะไรแล้วเราจะคำนึงถึงแฟชั่นคือรูปแบบอย่างคุณมดดู
อืม
ค่ะ
โฆษณาทางทีวีจะเห็นโฆษณากันเยอะแยะมากมายถูกไหมคะ
ฮะ
ค่ะ
ปุ๊บเฉียวปุ๊บเฉียวทุกคนเนี้ย
อ่ะ สาวๆเป็นยังไง
ถูกไหมคะ
สาวๆคิดว่า
อ่ะ ถูกไหมคะ
ทุกคนต้องกรีด
อ่ะทีนี้
ทำไม ทุกคนต้องกรีด
เพื่อความคมชัดแล้วก็เด่นขึ้นมาช่วยให้ตาดูโตขึ้น
เฮ้ย คือดิฉันเนี่ยเคยพูดคุยกันในวงเพื่อนๆเนี่ยเหมือนคุยเล่นน่ะ
อ่า ครับ
ว่าถ้าเราต้องไปติดเกาะ
เออ
แล้วเอาเครื่องสำอางไปไม่ได้เลย
ครับ
ให้เลือกไปเอาได้ไปได้ชิ้นเดียวเลือกอะไร
อืม อะไรฮะ
ทุกคนในโต๊ะตอบอายไลเนอร์
ทำไมฮะ
ไม่รู้สิ
ทำให้หูตาสว่างขึ้นหรือเปล่าคะ
คือไม่ อาจารย์ขาคือเราเนี่ยสมมุติว่าเราไม่ได้ makeup เลยนะแต่เราดูแลผิวหน้าดีๆ
ค่ะ
อืม
กรีดอายไลเนอร์เส้นเดียวเนี่ยทำให้หน้าเปลี่ยนแล้วสวยเลย
จริงค่ะ
อื
มันทำให้ตาเราดูคมชัดขึ้นมามี
ม
อืม
มิติ
ครับ
นะคะทีนี้หลายคนเนี่ยนะคะจะยึดกรอบหรือว่าติดภาพคุณมดว่าจริงไหมคะ
ค่ะ
อืม
การคำว่ากรีดอายไลเนอร์ปั๊บเราจะต้องมีหางที่ยาวเฉี่ยว
นั่นไงนั่น
อืม
นะ
ไง
อืม
แต่ทีนี้ด้วยโครงตาอย่างที่บอกเช่นคนตาบวมหรือตาตกเช่น
ครับ
ค่ะ
ตาโค้งกรีดได้ไหมคุณมดคุณมดความรู้สึกของคุณมดว่ากรีดได้ไหม
ครับ ตาบวมตาตกตาโค้ง
ตาโค้งนี้
กรีดได้นะแต่ต้องมีวิธีการวาดที่ไม่เหมือนกันนะ
ถูกต้องค่ะ คือถ้าตาเนี่ยชั้นตาหลบในหรือตาบวมซึ่งคุณผู้ชมลองดูว่าถ้าเราลืมตามาเนี่ยชั้นในมันหายไปเลยเนี่ย
อืม ครับ
ไม่ควรจะกรีดให้มันยาวเกินออกไปเพราะกรีดไปปั๊บมันจะหดหายไปเลย
อ๋
อ๋อ
เราควรจะกรีดแล้วมาหยุดที่ปลายตาเช่นมุมของตาบน
อ
อ
ครับ
กับตาล่างนะคะ
ืม
ครับ
ให้มันมาเชื่อมกันใช่
ขึ้นอยู่กับรูปแบบ
ครับ
แต่มันกรีดปั๊บเนี่ยมันจะทำให้โตขึ้นเพราะฉะนั้นการกรีดตาไม่เกี่ยวกับโครงตาสามารถ
อ๋อ
ครับ
ใช้ได้ทุกคนแม้กระทั่งอายุ
ค่ะ
อายุมากก็ได้
เออ
ได้ค่ะบางคนคิดว่าอุ๊ยฉันจะต้องเป็นวัยรุ่นเป็นเด็ก
อาจารย์อย่างบางคนเนี่ย50กรีดตาได้ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ตอบเลยเห็นไหมคะไม่ต้องคิดเลย
ขึ้นอยู่กับโอกาสไหมอาจารย์
ไม่จำเป็นค่ะยุคนี้เราขอ
อืม
เออ
ให้ตาเราดูแบบใสหรือว่าโตขึ้นเนี่ยกลางวันคุณก็กรีดได้คุณมดเพราะคุณมดอยาก
ครับ
อืม
มีตา แบบเหมือนเหมือนคุณตื่นนอนมาเป็นไงคะดูเหมือนยังง่วงตลอด
ตาเบลอเบลอเบลอ
อ่าค่ะ
ใช่
เบลออืม
เมื่อเรากรีดตาปั๊บเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าอุ้ยเหมือนเราตื่นเลย
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวนี้ผู้ชายยังมีการกรีดตานะคะแอบกรีดเขาเรียกว่า
อืม
inner หรือใต้ขนตา
แอบเห็น เหมือนกัน
มันจะทำให้ตาคุณดูแบบบิ้งสว่างขึ้นมา
เออ
ค่ะอาจารย์ขาคราวนี้โอกาสในการใช้อายไลเนอร์เนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับกาลและเทศะอย่างเช่นไปทำงานเนี่ย
เลยทันที
ครับ
ค่ะ
เราก็ไม่ควรจะแบบโอ้โหตวัดเป็นแฟชั่นมากอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์คือมันเลือกใช้ได้ถูกไหมคะ
ใช่คมชัดมากมายใช่ค่ะ จริงๆสามารถใช้ได้ทุกโอกาส
ครับ
อืม
นะฮะก็คือสามารถอาจจะกรีดให้พอประมาณให้ตาเรารู้สึกว่าดูโตแล้วก็สว่างขึ้น
ครับ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เป็นแฟชั่นมากเกินไป
ครับ
คราวนี้อายไลเนอร์มีกี่แบบอาจารย์
นั่นน่ะสิ
อายไลเนอร์เหรอคะ
เห็นเยอะมากเลยนะฮะ
ค่ะ
มีเป็นแบบรู้ว่าเยอะอะหลาย
ค่ะ
หลายรูปแบบ
แบบน้ำแบบกระปุกแบบแท่งแบบดินสอ
เขาจะเรียกว่า 1 ดินสอ
อะไรก็ไม่รู้ หนึ่ง
ดินสอเอาเขาแบ่ง
นะฮะ
ดินสอ
เป็นยังไงอาจารย์
นะคะ2จะเป็น liquid คือ
ของเหลวเป็นหมึก
ของเหลวเป็นหมึกหมึกแยกเป็น2อย่างนะคะ
อ่า ครับ
เป็น pencil เป็นปากกาหัวปากกา
เป็นหัวปากกา
นะคะกับเป็นหมึกจุ่มคุณมดนึกออกไหม
เหมือนแบบพู่กันจุ่มจุ่ม
แล้วก็เป็นเจล
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อคือแบ่งเป็น3อย่างหลักๆง่ายๆ 1คือเป็น
ค่ะใช่
ดินสอ
ดินสอเป็นดิน
2 เป็นเจล
ข้อดีข้อเสีย
ดินสอเนี่ยนะคะเขียนง่ายนะคะข้อดีดีไหมแต่โอกาสที่มัน
ครับ
อืม
จะเยิ้มเลอะง่าย
มันหลุดออกง่ายเหมือนกัน
เพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อน
อ๋
ค่ะ
เพราะเวลาแต่งเราก็ต้องอาจจะใช้อายแชโดว์ช่วยแต่มันจะทำให้
อ ครับ
อืม
ตาเราดูหวานหวานวิงวิงนะคะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนเป็นเจล
เป็นหมึก อ่ะเป็นเจลก่อนอ่ะเป็นเจลก่อน
เป็นเจลเจลเนี่ยมันจะเป็นเนื้อครีมถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
โอกาสก็คือดีกว่าดินสอเพราะว่ามันจะแห้งแต่ก็มีโอกาสถ้า
อืม
อืม
เกิดมันร้อนมากมันก็สามารถหลุดได้
หลุด อื
ครับ
อันที่3 เป็นหมึก
ม
ครับ
หรือที่เรียกว่า ink กันนะฮะ
ครับ
นะคะก็มี2ชนิดอย่างกันน้ำไม่กันน้ำนะคะถ้า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กันน้ำก็จะมีความวาว
อ่
ครับ
นะคะแต่ถ้าเป็นสีด้านสี
า
matte มันก็จะไม่ค่อยกันน้ำเท่าไหร่แต่ว่า
อืม
อืม
กรีดมาแล้วจะคมชัด
อื
ค่ะ
นะคะ
ม
ก็เลือกใช้ได้ตามแต่ละความถนั่ดนะ
ใช
ข้อดีข้อเสียต่างกัน
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเกี่ยวกับผิวของเราด้วยไหมอาจารย์
เกี่ยวค่ะ
อืม
คือถ้าสมมติว่าผิวมันมีความชุ่มชื้นเยอะ
นะคะ เพราะฉะนั้นการกรีดไลเนอร์เนี่ยแนะนำนิดนึงนะคะควรจะมีอะไรที่ ปกปิดที่เปลือกตาเช่นรองพื้น
หรืออายแชโดว์ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะใช่มันจะซับความมันความชื้น step หนึ่งแล้วเราก็สามารถกรีดไลเนอร์ได้
อ๋อ
พอพูดถึงเรื่องของแค่กรีดตาอย่างเดียวเนี่ยนะยังสนุกขนาดนี้เลยเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อครับเกี่ยวกับเรื่องของอายไลเนอร์ครับดวงตาล้วนๆเลยครับช่วงนี้พักโฆษณากันครู่เดียวครับ
ค่ะ ค่ะ